งปิงมาไหว้พระค่ะ
เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง5 ชั่วโมง
ใช่
วุ่นวายเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับแองจี้นะ
อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ วันนี้วันที่2ที่เราอยู่ HongKong ค่ะ หลังจากที่เรากิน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 แล้วก็กินแล้วก็คิดว่าเราควรออกมาทำอะไรอย่างอื่นบ้างนอกเหนือจากการกินนะคะ หลังจากที่เรามานอนที่โรงแรมอะไรนะเชอราตัน HongKong ตุงชุงนะคะ เราขึ้นมาบนกระเช้ากระเช้าชื่อว่า
งงปิง 360
งงปิง 360 ที่เมื่อกี้ไปถามคนว่า
ใช่
where is งงปิง คนถามคนฟังงงอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้ว่าออกเสียงผิดหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวตอนนี้เราเหมือนกับมันเป็นจุด stop นะจุดพัก
ใช่ใช่จุดพักค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่รถกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขามีรถมารับเลยใช่ไหมคะโรงแรม
ใช่เป็นเหมือนเป็น hotel shuttle bus
เป็น hotel shuttle bus
ใช่ ก็คือถ้าเรามานอนที่โรงแรมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเชอราตัน HongKong ตุงชุง เขาจะมีรถที่เป็นรถเหมือนรถ shuttle bus อ่ะ
มารับ
มารับให้ฟรี
แต่ว่ามาทุกๆชั่วโมง
ทุกๆชั่วโมงค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรา <laughs> ไม่ทันแล้วแล้วเราก็
ไม่ทันแล้ว เพราะจริงๆของเรามันต้องเป็น4:15เนอะตอนนี้ก็คือเราเดินเหนื่อยไม่ไหวแล้วค่ะ
มันไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรงั้นก็ค่อยๆไปแล้วกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่รถ
ได้ จ้า
นี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศนะคะ ช่วงที่เราอยู่บนรถ shuttle bus นะคะ ของโรงแรมเชอราตัน HongKong ตุงชุงนะ ที่มารับเราที่สนามบินนะคะ ไปที่โรงแรม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไป vlog กันนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะ แล้วก็จะมีหลายส่วนมากของ HongKong ที่กำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากไปดูโรงแรมนะ ก็สามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย เราได้มีการรีวิวโรงแรมไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไป vlog ไปด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ
Morning นะคะ วิวสวยมาก สุดปังปุริเย่นะ ตอนเช้า
กลัวไม่เชื่อนะคะว่าทริปนี้นี่มาแล้วกิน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 แล้วก็กินไม่หยุดเลยนะคะ นี่ก็กินแบบไม่หยุดยั้งนะคะ นี่ก็เป็นร้านอาหารในโรงแรมอีกร้านหนึ่งสองร้านนะคะ ที่แบบอร่อยมาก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 ตัวนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะดูนี่มีสเต็กด้วยนะ เป็น steak house นะคะ อร่อยมาก แล้วก็มาถึงในกระเช้าก็จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Ngong Ping360 นะคะ ทางเดินมาก็จะแบบ ยากๆนิดนึงหาทางมายากมากนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็มาจนได้ค่ะ นี่ก็เดินกันเยอะนิดนึงนะ แต่คนไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ปกติก่อนหน้านี้นะ ก่อนโควิดคือคนเยอะมาก นี่ก็เป็นแถวนะคะ
นี่ แต่ สู้ๆนะ
ได้ตั๋วมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ
มาแล้วนะคะ งงปิง
หลังจากที่เรางงกับบัตรงงกับทางเดินอยู่นานนะคะ เราก็ จะได้ขึ้นกระเช้าแล้วเย้ ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าแล้วค่ะทุกคนกระเช้านะคะ
ใช่ค่ะ
กระเช้ากระเช้าทุกคนเฮฮากับเรานิดนึงเฮฮากับเราเนี่ยนะ <laughs> การเฮฮาเดียเพ
หน้าแบบเหมือนโดน หน้าเหมือนโดนบังคับมาก
อามา นี่วันนี้อากาศ แรงอยู่นะ
ค่อนข้างหนาว
แรงอยู่ ค่อนข้างหนาวแต่ก็ฟ้าเปิดสว่างสวัยอยู่ไม่มืดมาก ไป
หนาวมากเลยไม่ใช่คน
ปังปุริเย
และที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของคนที่มา HongKong เลยเป็นกิจกรรมแบบพิเศษมากก็คือ
ก็คือ
มางงปิงมาไหว้พระค่ะ
ใช่ค่ะมางงปิงแต่งงมากว่าออกเสียงผิดหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ไปถามเขาแล้วเขางงเขาบอกว่า climb down climb down <laughs> คนถามอะ
จริงเหรอ
คนที่ไปถามมาบอก climb down คือเหมือนเราพูดเร็วเกินไปหาที่ไม่เจอเนาะ
เออนะคะ อันนี้เรามาได้ประมาณเขาเรียกครึ่งภูเขา
ใช่
จะบอกว่าอะไรไหมคะ ก่อนหน้านี้เหมือนรุ่นก่อนที่เขาจะมีกระเช้าอะเขาใช้วิธีเดินเอานะ
อุ้ย
นี่เรื่องจริง เดี๋ยวถ้าเกิดใครที่มางงปิงอะมองลงไปข้างล่างมันจะมีเป็นทางเดิน ซึ่งทุกวันนี้ยังมีต่างชาติเดินอยู่ เหมือนออกกำลังกายอะเออ แต่เราเดินไม่ไหวนะ
เหมือนคือแบบอ๋อ
ใช่
ก็ถึงบอกไงว่าคนที่ไปถึงข้างบนอะต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนเพราะว่าพื้นฐานร่างกายคุณต้องแข็งแรงพอแล้วที่ระดับหนึ่ง
ใช่ เพราะก่อนโควิดที่จริงมาเนี่ย ข้างล่างตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีต่างชาติเดิน เป็นทางแบบทางเท้า
ตอนนี้ยังให้เดินอยู่ไหมคะไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีแบบเป็นทางเดินให้ทางเท้าเดินได้
แพงไหมขึ้นกระเช้า
เออปกติคนหนึ่งเนี่ย อย่างกระเช้าถ้าเกิดเอาไปกับแบบ round trip เนาะมันประมาณ238เหรียญ HongKong คูณไปก็เป็นพันไหม เป็น1,000 บาท
238ก็เป็นพัน
อันนี้ไปกลับนะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่า standard cabin แต่จริงๆจะบอกว่า
มันจะมี Crystal Crave Cabin
ใช่ถ้าเป็นคริสตัลมันแตกต่างกันยังไง
พื้นเป็น
พื้นเป็นกระจกหมดเลย
ข้างล่างก็เป็นกระจกกระจกกระจกแล้วทำไมเราไม่นั่งพื้นกระจก
เออนะคะ ใช่ อ๋อพอดีตัวนี้เราซื้อมามันอยู่ในแพ็กเกจ
<laughs> ก็คือเน้นแพ็กเกจนั่นเอง
ถูกอ่ะ ถูกเออ
แล้วมันมีรวมอะไรบ้างขายหน่อย
คือในแพ็กเกจของเราวันนี้เลยเป็นราคาพิเศษ ข้อที่หนึ่งก็คือได้เป็น Standard Cabin ไปกลับ อันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่เป็นโชว์ เขาเรียกว่า Discovery Center อะไร something นั่นแหละเป็น 3D
เอาบัตรมาโชว์สิ
นะคะบัตรมาโชว์ก็บัตรเหมือนกันเลยหน้าตา
อ๋อน่าจะเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะคะมันมีบัตร
อันนี้ของกินด้วยอันนี้ของกินด้วย
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีบัตรแบบนี้ค่ะ หน้าตาข้างหน้ามันจะเหมือนกันเลย แต่มันต่างกันข้างหลัง เขาจะบอกไว้นะคะทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า
อ่า
snack coupon
ก็เลือกได้
อันนี้ทานฟรีนะคะทานฟรี
มี snack มี dessert มีไอศกรีม มีช็อกโกแลต แล้วก็มี Taiwanese drink
คือในเนี้ยเขาไม่มีราคาบอกเราแต่ตอนที่เราซื้อมาเขาบอกว่าใบนึงมันมูลค่า200 บาท
อ๋อโอเคก็ขึ้นไปเลือกฟรีได้ก็คือเน้นคุ้มนั่นเอง
ใช่
ก็เลยอดนั่งคริสตัลเลย ถ้าเกิดเป็นทีก็คงได้นั่งคริสตัลไปแล้ว
สงสัย
<laughs> หมามาแอบเซ็งนิดหนึ่งนะไม่ได้นั่งคริสตัล
นี่เห็นยังคะเห็นกระไดยังเห็นกระไดยังเห็นยังเห็นกระไดยังเห็นกระไดข้างล่างยังเห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นกระไดข้างล่างยัง
อ่าสู้ๆนะตากล้องฝากด้วย
เห็นยังเห็นยังเห็นยังเออนั่นแหละเป็นกระไดตรงนี้แหละค่ะที่เขาลงมาอันนี้คือทางก่อนที่จะมีกระเช้า
อ๋อโอเค
ใช
I see I see
่ ก็เมื่อกี้นะคะที่บอกไปนะคะว่าการเดินทางแบบมาจากที่ตรงโนไอ City Gate Outlet เนี่ยมาที่งงปิงมันจะมีทั้งหมด3ทาง
อืม
ทางแรกเลยอะสมัยก่อนต่างชาติเนี่ยเขาใช้วิธีเดินแล้วก็ให้ทายว่าเดินนานแค่ไหนเขาเคยบอกเวลาแล้วว่านานแค่ไหนเดิน
ไม่รู้อ่ะ
คือสมมุติเราสตาร์ทเริ่มเดิน10 โมงเช้าเราจะมาถึงนี่ประมาณบ่าย 3
11 โมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง5 ชั่วโม
ใช่เพราะว่าเคยมีคนเดินแล้วหมายถึงว่าเดินไปแล้วคือกินน้ำด้วยมีแบบพักบ้างนี่คือ5
งอุ้ยตายแล้ว อ่า
ชั่วโมง standard แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากมากระเช้าบางคนก็กลัวความสูงเขาก็มีให้ขึ้นรถ เป็นรถบัส
อ๋อคือบัสมาได้
ใช่แต่จะถูกกว่านี้ก็คือรถบัสเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน100
อืม
เหรียญ
ไม่เกินร้อยหนึ่งไม่เกิน500 บาทไม่เกิน 400 450 บาทเพราะมัน rate วันนี้มัน400
ใช่ ใช่
4.5เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็วิธีสุดท้ายที่มาคือสบายที่สุดสำหรับคนที่ขี้เกียจมากๆก็คือมากระเช้าแบบนี้ค่ะ 1,000 กว่าบาท
ก็คือ แบบนี้นั่นเองค่ะ <laughs> จบจอดไม่ต้องแจว
จบเลย ตอนนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มาของโควิดเนี่ยค่ะใครที่มาไหว้พระที่เนี่ยคือที่เนี่ยมันเหมือนมันเสียตังค่ากระเช้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะอำนวยความสะดวกให้คนที่มาไหว้พระที่นี่ก็คือธูปเทียนไม่ต้องซื้อ ฟรีหมด ยกเว้นอย่างเดียวก็คือมันจะมีเราคล้ายๆกับเป็นของคล้ายๆเป็นผลไม้ที่เราจะให้ไปแบบถวายอะไรเงี้ยต้องเสียเงินเขาคิดเป็นเซต
อ๋อ ถ วายใดๆ
แต่ถ้าเกิดเป็นธูปเทียนทุกอย่างฟรีหมด นะคะช่วงเทศกาลถ้าเกิดว่าแต่ก่อนนี้จริงเคยมาช่วงที่เหมือนกับเขากินเจกันอะ
อืม
เออแล้วก็คือทุกคนในเนี้ยเขาจะใส่เสื้อเหลืองหมดเลย
อืม
เป็นเหลืองทั้งเกาะ <laughs> แต่เห็นก็ว่าเขาไม่มีมาหลายปีแล้วนะเหมือนมันคนจะเยอะ
เหลืองทั้งเกาะค่ะ เออ
นะคะใคร
คนเยอะเนาะ
ใช่แล้วก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ HongKong มาที่งงปิงแล้วอยากจะซื้อเป็นของที่ระลึกอะของที่ระลึกที่นี่น่ารักมากคือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรูปกระเช้าอย่างเงี้ย
อืม
เต็มไปหมดเลย แล้วเวลาเราขึ้นกระเช้ามาใช่ไหมคะเขาจะมีถ่ายรูป
อืม
แล้วก็เขาก็จะให้เราอ่ะเดินลงไปจากกระเช้าแล้วก็ไปดูรูปถ้าเราเลือกรูปแล้วเราชอบก็คือไปจ่ายเงิน
อ่าใช่ก็เมื่อก่อนที่ขึ้นกระเช้าเขาก็เดินมาถ่ายแล้วแชะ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 แต่ว่า
ใช่
ก็แล้วแต่เราว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ใช่จะเลือกหรือเปล่า
ตอนนี้เราเริ่มอยู่ที่สูงเราเริ่มเย็นแล้วนะลม
หนาวใช่ใช่ใช่
แบบลมเย็นหนาวมาก โอเคเดี๋ยวเรารอไปเจอกันที่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างกระเช้ากันค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก็รอดอยู่นะ รู้ไหมว่าเราลืมอะไรวันนี้
ลืมอะไรไหมไม่ลืมเอามา
ถูกต้อง เอาเหรอ เอามาเหรอ ติดไหม
ติดก็ได้อยู่กับอีหลิน
จะติดไหม
ตรงเนี้ยเขาเป็นกลองนะคะ ก็คือเขาไม่ให้ตีนะ Please do not tap เห็นไหมเขาห้ามตี
สวยๆ
ใช่ก็คือเอาไว้ถ่ายรูปได้ ให้สุขภาพแข็งแรงให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
สักด้วยนะ
อันนี้สงบ success ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้รักแปลว่าแสดงว่า lucky ดี อันนี้สุขภาพดีเขาให้ถ่ายรูป อันนี้ happiness
ผิงอานใช่ผิงอานนี่ไงชื่อเรา ไขว้เลอผิงอานเนี่ยชื่อหนูเลย ผิงอ่ะเนี่ย เลอผิง
อันนี้มาจะเล่นได้ไหมอะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราได้ Discovery Center เนี่ย
อ๋อเหรอก็คือเราเลือกได้จากในนี้
เดี๋ยวเราต้องเดินไป Discovery Car Center จะกิน snack ก่อนไหม snack ตรงนี้
ไปดู snack กัน
ได้ปะ
ก็คือแอบกระซิบได้ไหมว่าคนไทยเยอะมาก
ร้านชาเขายังมีไหม ตรงนี้แหละที่มีชาแบบที่จริงบอกอ่ะ
หรอเดี๋ยวไปดูกันไหม
ได้เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้แหละ
ไปตรงนู้นพาทุกคนไปคุณแม่อยากกินช็อกโกแลตโลน
ไปนี่ไปแลกก่อน
hot chocolate
ไปแลกก่อนไปแลก snack ก่อน
แลกของก่อนอันนี้เป็น voucher นะที่เราได้มานะคะตอนที่ซื้อเดี๋ยวเราจะไปแลกกันนะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือเราเอามาแลกไอติมค่ะแลกได้เนาะแล้วก็มีรสเยอะมากเลยมันมีรสลิ้นจี่มีเต้าหู้ spicy black sesame นะอันนี้คือแลกได้เลยนะคะปกติมัน48เหรียญก็สามารถเอาไอตัวบัตรเนี้ยมาแลกได้เลยหรือว่าถ้าเกิดสมมติเป็นร้านอื่นที่ไม่ได้มีของให้แลกอ่ะก็เอาไปลดเป็นราคาได้ 15เหรียญค่ะลดนะ
15 เหรียญ แต่อ๋อนี่เขาให้ไปเล่นในนี้ Cable Discovery Center ตรงนี้แน่เลยตรงนี้อ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยคือเป็น อันนี้เสียดายมากดีมากเลยแองจี้ไม่ได้ดูเป็นแบบพีดี
Walking with Buddha
ดีมากเดินเข้าไปแล้วก็จะแบบเหมือนมีใบไม้หล่นในมือด้วย
เอ้า แต่ว่า
เขาไม่มีแต่ก่อนเขามีโชว์ให้ฟรีไงไม่ต้องเสียตังค์
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรอหรือว่าเสียตังค์
ก็น่าจะเพิ่งเปิดก็เลยยังแบบยังไม่ได้ใช้ไง
ยังดูเหมือนเครื่องยัง
อันนี้เขาเรียกว่า Cable Car Discovery Center นะเขาบอกเรา
ตอนนี้เราอยู่ เขาให้เราทำอะไรเรายังไม่รู้เลยเรางงๆเฮ้ย
อ๋อ เขาคือเข้ามาแล้วเขาก็มีเป็น
ฮัลโหล
Yes thank you
ก็คือสรุปแล้วนะคะ เจ้าตัว cable car ก็คือเหมือนให้เราเข้าไปแล้วก็ไปดูกรรมวิธีว่าเขาสร้างมายังไงต้องเดินยังไงต้องเช็คยังไงอะนะ แต่เราอาจจะไม่อินเท่าไหร่นะคะ ก็ไปดีกว่าเนาะ
เขาจะได้ใช้กันไหม
อันนี้เป็นร้านตะเกียบ น่ารักมาก อันนี้คือเหมือนที่วางตะเกียบแบบหลาย ๆ แบบ แล้วก็ทำจากหลาย ๆ อย่างนะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็น เรียกว่าเหมือน ของแบบ decoration อะวางอะไรเป็นของที่ระลึกนะ
เออน่ารักมาก
ร้านนี้ดูเหมือนเป็นร้านเก่าแก่เลย มี ตะเกียบเงินไหม
แองจี้ แองจี้มาดูนี่เร็วลูก
เป็น
นี่นี่น่ารักมาก
<laughs> ไม่ดูตะเกียบเงินเลยโดนเรียกไปละ เคยเห็นในหนังจีนไหมที่เขาแบบไปจิ้มแล้วก็เช็คของสารพิษ อุ้ย how cute
นี่น่ารักมากน่ารักมาก
อ๋อ
ซูมมาเลยซูมมาเลย
ทำจากอะไรไม่รู้นะ
อุ้ยพอดีเลยเรามาวันวาเลนไทน์พอดีเลยอะ Happy Valentine's Day น่ารั
เอ อ Happy Valentine's Day นะคะ
ก น่ารักจริง
เออ น่ารักมาก น่ารักสุดๆไปเราไปดูอย่างอื่นกันบ้าง
ไป
เป็นพวกหินนะ เป็น chopstick gallery นะ น่าจะควายจื่ออะไรสักอย่าง oh sorry <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ นี่น่าจะควายจื่อนะ ภาษามันจะคล้ายๆตัวจีนอะแต่เดาๆออกว่าน่าจะเป็น feel แบบควายจื่อว่า
น่ารักมากนี่ค่ะเซเว่น
นี่มีเซเว่นด้วย
เซเว่นมีเซเว่นด้วย
เป็นโรคจิตมากชอบเซเว่น ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา5โมง
5 โมง5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงกระเช้ากันแล้ว ก็ถือมาปิดคลิปวันนี้ซะก่อน วันนี้ถือว่า
ใช่
vlog เล็กๆของเรานะคะ ใน HongKong ที่เรามาที่
<chuckles>
งองปิง
Ngong Ping 360
360 นะคะก็เป็นกระเช้าขึ้นมาแล้วก็มาไหว้พระ
ใช่ค่ะ
ก็ คนไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
ใช่ๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งจะแบบเหมือนผ่านพ้นช่วงโควิดมาแล้วเพิ่งเปิดประเทศ
ใช่ แล้วก็ไอ้กิจกรรมที่เข้าไปดูที่เขาบอกว่าให้เลือกได้อะสรุปก็คือมีอันเดียว
ปิดหมดเลย <chuckles> ใช่
คือไม่ต้องเลือก คือแบบมาขอเข้าไปดูหน่อย ไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้น แล้วก็ของขายก็ปิดเยอะ
ปิดร้านปิดเยอะมากเลยค่ะ
เออของกินก็ปิดหลายร้านเหมือนกันในภาพเนี่ยมีวาฟเฟิล
ใช่ค่ะ
HongKong ที่ไปแลกได้ แต่
ปิดหมดเลยปิดหมดเลย
ไม่มี พยายามเดินหาแล้ววาฟเฟิล HongKong กับชานมไข่มุกยังไม่มี
สรุปก็คือแลก
สรุปก็เลยแลกเป็น
ราเมง <chuckles>
ราเมงมานะคะเออ แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วยความโง่ของเรา เราก็ไม่รู้ว่าไอ้15 คือ1 ใบเนี่ย
1 ใบเท่ากับ15เหรียญ HongKong อืม
เท่ากับ 15 เหรียญแต่บางร้านเนี่ยมันจะเป็นเลือกเมนูที่มันอาจจะแพงกว่า
ใช่ใช่
15 เหรียญได้แต่ถ้าเราไม่รู้สึกไม่อยากที่จะแลกเราสามารถรวมเงินกันแล้วก็ไปซื้ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งได้ของมากินได้
ใช่ค่ะ ได้ใช่ค่ะเราเพิ่มเงินเอาอืม
ใช่ตอนแรกเราก็ไม่รู้แล้วไงเราก็ไปแบบเอาไอติมแลกนู่นแลกนี่สรุปสุดท้ายเหลือ3ใบไปถามเขาใช้ด้วยกันได้ไหมบอกได้ค่ะนะอ่ะ
ได้ <laughs>
งงเลยลดไป45เหรียญตรงนี้เอามาใช้รวมกันดีกว่าได้ราเมงฟรีถ้วยหนึ่งนะคะแต่ก็สนุกสนานดีค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแองจี้แล
ค่ะ อีจริงค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจากงองปิงนะคะข้างบนด้านนี้เดี๋ยวจะต้องรีบไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะทิ้งเรานะคะ
ใช่ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ไปกันนะคะคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอยากให้มี vlog ที่ไหนอีกหรือว่าอยากจะให้เราแบบไปดูอะไรปกติเราไปแต่โรงแรมใช่ไหมรอบนี้เราก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
vlog อะไรอื่นๆบ้างนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราด้านล่างได้นะคะไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้แองจี้และ
อีจริงค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนค่ะไปแล้วบ๊ายบาย